ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านเตาแล้วนะคะ ร้านเตา ตามหาเตาค่ะ สองใบเนาะ สองลูกเอา เอาไปใช้ที่งานวัดค่ะ เตาเต้าเตา โอ้เยอะมาก <laughs> โอ้ยมีโคกด้วยฮะ อันใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ยใหญ่สุดเลยใหญ่สุดเลยเนาะ
อุ้ยหนู
เริ่มเลยหนู
อ๋อ
นะ
นี่ค่ะ ใหญ่สุด สองใบ เหลือสองใบด้วย นี่แหละ มันก็เหมาะกับกระทะ
เอาเลยครับ
ไถดูหนูได้ไหมเนี่ย ดูหนูค่ะ ดูหนู ดูหนู อุ้ยไม่มือ
ติดนี่เลย เนี่ยเนี่ยก็ดักนี่เห็นไหมนี่
เออเอออย่าให้ดูอย่าเลือนเลือนเลือนเลยมัน
ไม่มีเลือด
ความรุนแรง โอ้โห ตัวใหญ่ เอามือฝ่ามือเทียบดิ เออ ไม่ต้องเทียบด้วยฝ่า
ใหญ่จริง
โอ้โห ใหญ่มาก ทั้งอ้วน ทั้งอวบ ไป
ซื้อเตาครับ ซื้อเตาแถมหนูครับ
นี่ดาวแถมหนูอุ้ย
โอ
ตัวใหญ่มาก
้ ย่าง ใหญ่จริงนั่นนี่
บังคับ บังคับเขาหรือเปล่า
ฮะ
บังคับให้เขาแถมอ่ะ
ไม่ไม่ได้บังคับแกแถมเองเนาะ
เขาเต็มใจอ่ะ
เดี๋ยวเรา ได้ของย่างแล้ววันนี้
นี่ค่ะ เตาสองใบ โอ้ย เต็มรถแล้วทำไมจะซื้อน้ำ น้ำอีกนะพี่น้อง เดี๋ยวเทิร์นเทิร์นกันเออ
นั่งก็วางได้ ไม่มีอะไรเดี๋ยวพวกนี้เข้าไปในข้างในอีกด้วยก็ได้
เตาสองใบเข้าวัด โอ้โห วันนี้ภารกิจเราคือซื้อของเข้าวัดอย่างเดียวซื้อของเข้าวัด ดูหนูพี่น้อง โอ้โห ใส่ตะแกรงรถแล้วไป
มาได้หนูไปย่างแล้วด้วย
ไปต่อไปต่อ ว้าว ตอนนี้เรามีภารกิจอีกแล้วนะคะ กระชั้นชิดค่ะ กระชั้นชิด เอฟ ซี อยากซื้อโต๊ะหินอ่อนถวายวัดนะ เราก็เลยจะมาสอบถามราคาว่าโต๊ะหินอ่อนเนี่ยขายยังไง ราคายังไงนะคะ เดี๋ยวสอบถามราคาแป๊บหนึ่งนะคะ สอบถามดูโต๊ะกันนะคะว่า อุ้ยนี่สวย
สองพันกว่า
สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดอะ
อ่าส่งส่งได้
ที่ไหนคะ ไก่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อมีหน้าหน้าเล็กหน้าใหญ่ อันนี้มี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี จะ ซื้อ ไม้อ่อนไปไว้ที่วัดนะครับ มี มีงบอยู่มีงบอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะ งบหมื่นหนึ่ง ถ้าตอนนี้ตัวกลมๆอย่างนี้ล่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ
พันพันเก้าเนาะตีพันเก้าเนาะ
กับตัวสี่เหลี่ยมก็พันแปดร้อยเก้าสิบ
อ่ะ พันแปดตีถ้าตีตีเฉลี่ยคือพันแปดเนาะ
ได้ค่ะ
ตีเฉลี่ยคือพันแปดนะครับตัวนี้
ใช่ ถ้าตัวนี้สองพันสองค่ะ
พันแปดมัน โอ้นี่จะเป็น ไอตัวไอตัวแผ่นเต็มแบบนี้ล่ะ แบบนี้ก็สวยนะมีผนังนี่เนาะ
สองพันเก้า
มีสองพันเก้าแบบผนังพิง อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
โฮมพัทค่ะ
ฮะ
โฮมพัทเฟอร์นิเจอร์มอลล์
โฮมพัท อืม ผลิต ไม้หินอ่อนกับ เจดี โดยเฉพาะนะครับ
สองพันสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
สองพันแปดเลย รวมนี้อะไรนะ
พันแปดร้อยเก้าสิบค่ะ
ตัวนี้จะสองพัน เป็นกระเบื้อง
สองพันสอง
เป็นกระเบื้องเนาะ
จ้า
ตัวนี้ก็เป็นสองพันกว่าบาท
สองพันเก้า
สองพันเก้าตีไปสามพันนะอืม เป็นผนังพิง
อ๋อนำบัตรไว้ก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวค่ะเขาโอนเงินมาเดี๋ยวจะโทรมาสั่งเลยไม่ต้อง
เอาตามแบบเนาะ ถ่ายรูปไปเยอะ
บอกราคาเขาด้วย
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยค่ะเดี๋ยวหนูจดเบอร์โทร
ๆใช่ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะได้ห้าชุดเลยนะ เนาะ ถ้าจะเป็นตัวตัวสั้นนี่จะได้ห้าชุดเลย ตัวยาวก็จะได้เกือบห้าชุดเหมือนกันสี่ชุด โอ้ยอยู่ในเมืองสกลนี่นะครับเนาะไม่ถือว่าไม่ไกลครับถือว่าไม่ได้ไกล บอกสามสี่ชุดก็ไปส่งได้ครับ สามชุด
หลังจากที่เราไปดูโต๊ะหินอ่อนมานะคะโต๊ะหินอ่อน เอฟ ซี ก็รอคุยก่อนเนาะไปถามรายละเอียดให้ เอฟ ซี แล้วก็แวะมาซื้อน้ำอีกค่ะ ซื้อน้ำถวายวัด ก็ เอฟ ซี เหมือนเดิมจ้ะได้มาแล้วค่ะน้ำ ยี่สิบห้าแพ็ค ยี่สิบห้าแพ็คแพ็ค วันนี้บอกเลยว่าซื้อของทำบุญทั้งวัน <laughs> โจ้จะขับอ่ะเนี่ยโอ้ยสามโมงแล้วยังไม่ได้เข้าวัดเลยค่ะ น่าจะไปอัปเดตวัดก็น่าจะช่วงเย็นแหละ คือว่าทีแรกเราก็ไปแล้วนะช่วงเช้าก็ไปซื้อของหลายๆอย่าง แล้วทีนี้กลับมากินก๋วยเตี๋ยวที่เตางอย เอฟ ซี โทรมาบอกว่าอยากจะซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะหินอ่อนถวายวัดนะเราก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในสกลนครอีกเพื่อที่จะไปดูโต๊ะให้ เอฟ ซี ค่ะก็เจอค่ะเจอ เดี๋ยวรอคุยกันทางไลน์เดี๋ยวแกน่าจะ โอนเงินเข้าร้านนะคะ รอแกอนุมัติมาก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้โทรสั่งทางร้านให้ไปส่งที่ วัดกวนบุญวัดกวนบุญก็จะมีโต๊ะหินอ่อนนั่งแล้วนะคะเต็มรถเลยอะ ถ้วยชาม อาหารแมวเตากระทะ โอ้ อันนี้ก็ เอฟ ซี หลายท่านเหมือนกันนะหลายท่านอยู่ที่ ร่วมๆกันซื้อ คนละนิดคนละหน่อยก็ได้เยอะค่ะ ขนค่ะขน
กลางถนนเลย
อืม
ทางโค้งเลย
ช่วยกันขนไงช่วยกันขน
นี่น้ำเลย เอาน้ำไปตรงตู้เย็นนั่น
อื้อหือกินแลกเกอร์ทาเสา
อันนี้ของเรา
เออ เออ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  ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนั่นแหละ อันนี้มีของเราด้วยค่ะมีของเราด้วย เอฟ ซี ใจดีบอกว่าอยากได้ก็ซื้อเอาลูกเลยจัดไปอย่างละหกใบ <laughs> ไม่ต้องเอาเยอะขี้เกียจขน จานหกชามหกถ้วยหก ครึ่งโลอะ
มีอีก
ตะหลิวด้วยตะหลิวอันหนึ่ง
อ้าวเหรอ
อืมตะหลิวด้วยอันหนึ่งอันน้อยๆ แค่นี้จ้ะ
ตะหลิวเหรอ
อืม ก็เลย
ฮะ
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ตะหลิวนะ
เขาเรียกอะไรตะหลิวตัว
ตะหลิวไหม
เขาเรียกอะไร
ตะหลิว
ตะหลิวตะหลิว
เดี๋ยวตะหลิว
อืม
กระทะนินจาเต่า
อืมมาเลยค่ะสีทาฝ้า สีควนบุหรี่ทาฝ้าอ๋อเห็นควนบุหรี่ควนบุหรี่รองพื้นรองพื้นสามกระปุกสี่กระปุก ควนบุหรี่ก็สี่กระปุกสี่กระป๋อง
อืม
อื้อหือเหม็นกลิ่นชแลก แลกเกอร์
เสร็จแล้ว
อ๋อลงทาทุกเสาแล้ว
นี่คือได้รอบเดียวเองก็พี่ก็มาก่อน เพราะพรุ่งนี้ช่างสีมันจะเข้า
อ๋อ ช่างสีจะเข้าก็เลยต้อง ทาชแลกขัดเสาให้เรียบร้อย เนี่ยอุ้ย <laughs> ยังมีความเหนอะหนะเหนอะหนะ ตอนนี้ของก็เริ่มเข้ามา หลายๆอย่างแล้วเนาะสำหรับทำบุญกฐินเดี๋ยวใกล้ถึงเราก็จะรวบรวมเครื่องกฐินอีกครั้งหนึ่งว่าขาดอะไรบ้างจะได้จัดเตรียมจัดหาให้ครบ สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ